ก็ จริงๆแล้วก็ต้องต้องขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะที่ที่ที่เป็นกำลังใจให้มาตลอด แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะถึงแม้ว่าช่วงแรกเนี่ยเราจะทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันแผ่วไป ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตามนะมันมันมันก็ต้องยอมรับนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกันต่อฤดูกาลหน้ายังได้เป็นโค้ชอยู่ นะครับก็ก็จะทำให้ดีกว่านี้ต้องเตรียมงานให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ก็ยังยังยังรับปากไม่ได้ว่าได้ทำหรือเปล่านะเพราะผู้ใหญ่ก็ยังยังไม่ได้แจ้งมาว่าจะให้เราทำต่อ แต่ก็ภาวนาอยากอยากจะอยากจะทำต่อครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ก็เป็นกำลังใจกันต่อแล้วกันครับ ปีหน้า จะกลับมาให้ดีกว่านี้ ครับ
Uh, well, I'm very, very happy to stay in Chula United twenty ten, and I'm happy I'm still staying. So the next year we continue the fight to tie Premier League.
Ah, okay.
I'm sure next year will be a better season for Chula United. Thank you.
I was happy this season with Chula, and I hope next year will be better than this year.
Thank you.
ก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนๆที่ ตามเชียร์ให้กำลังใจกันมาตลอดทั้ง สามสิบ แมตช์นะครับ คือปีนี้เราไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าปีหน้าเรา ต้องอยู่ด้วยกันต่อไป ไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผม ไม่มีผมก็ไม่มีพวกผมก็ไม่มีพวกคุณนะครับ
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
ปีหน้ามาเชียร์ต่อแล้วกันครับแต่ผมคิดว่าปีหน้า จะดีกว่านี้ครับ และขึ้นชั้นแน่นอนครับ
ก็ผลมันออกมาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับกับผลมันแล้วก็ ปีหน้าทุกคนก็ คงอยู่กันเหมือนเดิม ก็ชุดนี้เหมือนเดิมแล้วก็ก็คงจะมี คนเข้ามาช่วยเยอะกว่านี้ แล้วก็ ผมว่ามันต้องดีกว่าเดิมนะครับ ต้องขึ้นแล้วปีหน้า แล้วก็ฝากถึงแฟนๆก็ชวนชวนกันมานะครับ มาเป็นครอบครัว แล้วก็มาเป็นพี่เป็นน้องกันมาเชียร์มาสนุกร่วมกันนะครับครับอย่าทิ้งนะครับไม่อยากให้ทิ้งกัน
ทิ้งอยู่แล้วเราอยู่กันขนาดนี้
ก็ ทุกคนทำเต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณครับพี่
ครับ
ก็อยากให้แฟนๆติดตามในปีหน้าต่อครับ ก็จะรักษาตัวให้หายเร็วกลับมารับใช้จุฬาปีหน้าต่อ
อ่า อบอุ่นมาก
ครับ
อ่าก็ แค่แค่เวลาแค่ สามสี่ เดือนนี้ทำให้เห็นว่า เป็นแฟนรักนักฟุตบอลจริงๆ เชียร์เชียร์ด้วยใจจริงๆ ไม่ว่าจะแพ้จะชนะ จะผลงานดีไม่ดีแล้วก็ ก็ตามมาเชียร์ นี่คือนี่คือแฟนบอลจริงๆ ขอบคุณแทนน้องๆทุกคน
ครับพี่ ขอบคุณครับ
ฝากให้แฟนๆช่วยติดตามเชียร์แม้ทั้งปีนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ปีหน้าเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ปีหน้าก็ให้มาตามเชียร์กันน่าจะ ทีมจะดีกว่านี้ครับ เพราะว่ามีการเตรียมทีมที่ ดีขึ้น ชัวร์ ยัง
มั่นใจใน มั่นใจในผู้บริหารทีมชุดใหม่ไหม
มั่นใจครับ เขาทุ่มเทดี ทุ่มเทมาก ชุดใหม่ มั่นใจ
ก็ปีนี้ต้องขอโทษด้วยสำหรับ ผลงานซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทุกปี <laughs> แต่ว่ามันมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นเพราะว่าทั้งผู้บริหารแล้วก็ ทั้ง ผู้บริหารแล้วก็กองเชียร์ซึ่งทุกอย่างมัน ไปแนวทางที่ดีขึ้นผมว่าดีมากๆขึ้นด้วย ก็ ผมเชื่อว่าปีหน้า มันจะดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลย มั่นใจเลยว่าจะดีกว่านี้เยอะเพราะที่ผ่านมาสองปีเนี่ย ค่อนข้างมีปัญหาหลายอย่าง มันยังไม่ลงตัวหลายๆอย่างแต่ ปีต่อไปเนี่ยมันจะลงตัวขึ้นเยอะเลย แล้วมันก็ มีอะไรใหม่ๆทีมดีแน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ไม่มีอะไรครับขอขอบคุณแฟนบอลจุฬายูไนเต็ดทุกคน ที่ อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาสุขบ้างเศร้าบ้าง คละกันไปก็ตลอดหนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาก็ ฤดูกาลหน้าก็ขอให้มันเป็นเหมือนเดิม ก็เชียร์กันเหมือนเดิมไม่ว่าผลงานจะออกมายังไง อยากฝากไปถึงว่าบางครั้งเกมมันยิ่งกดดันเนี่ย ผมผมอยากให้เราเชียร์แบบเอ้ยมีร้องเพลงร่วมกันแบบไม่ใช่ มาเชียร์ว่าตะโกนนู่นตะโกนนี่มันมันผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกอ่ะ ผมอยากให้แบบเอ้ยร้องเชียร์ไม่ว่าจะไงก็เออตีกลองร้องเพลงไปแบบแบบแบบหลายๆทีมที่เขาทำกันผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นน่ะมันมันมันจะทำให้จุฬาเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือมันจะดูแบบ soft ลงมานิดนึงอะไรเงี้ยผมอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่า
ครับ สำหรับฤดูกาลนี้ก็ผมช่วยทีมได้แค่ไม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 ่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า ฤดูกาลหน้าผมจะมีการรวมตัวกันระดับ พวกพวกนักฟุตบอลด้วยกันอะไรเงี้ย ผมจะไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังแน่นอนเพราะว่าอยากให้จุฬายูไนเต็ดหรือว่าเสือสามย่านขึ้นไทยลีก อยู่ที่ลำดับ ที่ดีแน่นอน
พี่ไม่ต้องทางการมากเลยพี่คำๆพี่
ก็ไม่ใช่ก็
แล้ว
วันนี้ก็ทำให้แฟนๆน้องๆก็สู้เต็มที่แล้วครับแต่วันนี้ก็ผลออกมาในลักษณะที่แพ้ก็ขอให้ แฟนๆสื่อสามย่านช่วยเป็นกำลังใจให้ กับผมแล้วก็น้องๆแล้วก็ชาวจุฬายูไนเต็ดต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ผมฮะช่วยทีมได้ไม่เยอะก็คือมีอาการบาดเจ็บ รบกวนแต่ถ้าฤดูกาลหน้าจะ รักษาตัวให้มากกว่านี้และจะช่วยทีมให้มากกว่านี้แล้วก็ จะมีการ กระตุ้นน้องๆให้มี ฮึดสู้มากกว่านี้เป็นระบบทีมมากกว่านี้สปิริตทีมมากกว่านี้ ผมสัญญาครับ
ขอบคุณครับพี่
สำหรับฤดูกาลนี้ก็ยังไม่เป็นที่ สมหวังของพวกเราทุกคนนะครับก็ ยังไงก็ฤดูกาลหน้าก็ช่วยกันเชียร์กันต่อไปแล้วกัน พวกนักบอลและ กลุ่มทีมงานจะพยายามทำให้ดีที่สุด ให้ ยังไงก็จะพยายามให้จุฬากลับขึ้นสู่ไทยไทยลีกให้ได้ ขอบคุณมากครับ ส่วนที่ต้องมีการเพิ่มเติมก็เราจะต้องหานักเตะเข้ามาเสริมเพราะตอนนี้ต้องยอมรับจริงว่าตัวผู้เล่นเรายัง ยังถือว่า ไม่ตัวผู้เล่นตัวเลือกยังไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ขีดความสามารถยัง ยังห่างห่างกันอยู่ ที่ต้องการก็คือ นักเตะ ต่างชาติดีๆมาเสริม สำหรับผู้บริหารชุดใหม่ก็พี่คิดว่า ก็มั่นใจนะเพราะ ท่านก็ ยังท้ายๆฤดูกาลนี้ก็สนับสนุนเราเต็มที่
ครับ
แล้วก็ วางแผนสำหรับฤดูกาลหน้าไปแล้วก็ เปิดฤดูกาลหน้าก็น่าจะทำผลงานกันได้ดี
ครับ จะกลับมาเล่นไหมครับพี่เจ
ก็พยายามครับ ไม่รู้จะทันน้องๆไหม
ส่วนตัวนะผมไม่ใช่เป็น นิสิตอะไรของจุฬา คือเหมือนภาษาง่ายคือเหมือนคนนอกอะ แต่ผมรักที่นี่เหมือนบ้านเหมือนอะไรสักอย่าง โคตรมีความสุขเลยได้กินข้าวด้วยกันได้แซวกันได้หยอกล้อกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ได้นอนด้วยกันได้ทำอะไร บางอย่างอะที่มันแบบ เหมือนพี่เหมือนน้องเป็นครอบครัวอันนี้เราคือทีมฟุตบอล ผมคงไม่ไปไหนแล้วล่ะ คง
เออ ข่าวดีข่าวดี
คงหยุด การเดินทางใน อะไรในชีวิตฟุตบอลไว้ที่นี่ ผมรักที่นี่ ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
No, I know. I know you're from last year. Yeah. My family here. Yeah. Happy. I want to stay here. Yeah. We near มาเป็นคลอง เอ็ม เค เอ็ม เค So far. Yeah.
Aaron, Aaron, please say something to the fans.
Huh?
Say something to the fan.
To the fans.
Fans, yeah.
Ah.
Please say something to the fans.